สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านแปดหลอดเรียวโซเซตี้ครับ เช้าวันนี้ผมอยู่ที่วัดปริวาสราชสงครามครับ วัดที่มีงานศิลปะร่วมสมัยโด่งดังมากๆในช่วงเวลานี้นะครับ เป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายครับ มีพระพุทธรูปเก่าแก่หลวงพ่อสุโขทัยนะราวๆเจ็ดร้อยปีครับ ความเก่าแก่ของพระประธานในพระอุโบสถ แต่สิ่งที่เป็นที่กล่าวขานเลื่องลือกันในช่วงเวลานี้ก็คือ พระอุโบสถและพระวิหารที่มีมูลค่าการก่อสร้างประมาณ สามร้อย ล้านบาทครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจของวัดนี้ก็คือพระอุโบสถที่มีศิลปะปูนปั้นที่งดงามมาก มีความแปลกใหม่ไม่เหมือนที่ใดในโลกนะครับ ไม่เหมือนที่ใดเลย มีที่นี่ที่เดียวนะครับ ศิลปะร่วมสมัยปูนปั้นเป็นรูปการ์ตูนนะครับ เป็นรูปเทวดานางฟ้าต่างๆ สรรพสัตว์ต่างๆ ที่นำมาประกอบตกแต่งลงไปภายในพระอุโบสถงดงามเป็นอย่างมาก เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆทุกท่านไปชมกันนะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะได้พูดคุยกับทีมช่างที่ร่วมทำงานที่นี่ด้วยครับ มาเที่ยวที่วัดปริวาสแล้วอย่าลืมนะครับ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากนะ ผัดไทยก็อร่อยด้วย อย่าลืมอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าที่นี่นะครับ วันนี้วันเสาร์ครับ รถจอดเต็มเลย แสดงว่านักท่องเที่ยวเริ่มทยอยมาแล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันนะครับ เดี๋ยวตามผมไปเลยครับ มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง กำลังมีการก่อสร้าง ในส่วนนี้ก็เป็นเจดีย์ครับ รูปทรงศิลปะแบบจีนนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นก็เป็นศิลปะแบบไทย เดี๋ยวผมพาทุกท่านเดินไปดูนะครับ จะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยว แล้วก็ผู้คนทั่วไปนะครับ จอดรถเรียงรายกันเต็มไปหมดแล้วครับ เขามาทำบุญกัน และเป็นอย่างนี้ทุกวันนะฮะ เดี๋ยวพาเดินไปข้างล่างนะ ดูบรรยากาศด้านล่างด้วย ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านนี้อร่อย แล้วก็มีผัดไทยนะครับ อร่อย อร่อยมากแม่ค้าใจดี ต้อนรับขับสู้ผู้มาเยือน และก็ลูกค้าดีมากครับ รถนักท่องเที่ยวเยอะเลย ไม่ใช่เฉพาะคนไทยที่มาที่นี่นะครับ ตอนนี้ชาวต่างชาติ เป็นจำนวนมากเลยครับ คนจีน คนญี่ปุ่น คนเกาหลี ฝรั่งครบเลยครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปชมกันก่อนที่จะไปชม ให้ชมศิลปะก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้ามาเราเข้าด้านนี้นะ ด้านขวามือนี้จะเป็นศิลปะ งานศิลปะแบบจีนนะครับ เป็นเจดีย์นะฮะ ที่กำลังมีการก่อสร้างกันอยู่ มูลค่าก็ไม่ใช่น้อยเลย เพราะว่าใช้เครื่องเบญจรงค์นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นด้านขวามือ เป็นศิลปะแบบไทยๆเลยนะครับ กำลังเร่งมือให้ทันการสมโภชการเฉลิมฉลองนะครับ ที่จะเกิดขึ้นในปีหน้านี้ เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปที่พระอุโบสถและก็พระวิหาร ที่โด่งดังเป็นมากๆเลยนะครับ มูลค่าการก่อสร้างก็สามร้อย สี่ร้อยล้านเข้าไปแล้วครับ วัดปริวาสเปิดตั้งแต่หกโมงไปจนถึงหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลย เข้ามาแล้วครับ สายมือนี่คือพระอุโบสถที่สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนด้านขวามือนี้ ก็เป็นพระวิหารที่กำลังมีการก่อสร้าง โครงสร้างพื้นฐานเสร็จหมดแล้ว ตอนนี้กำลังมีการประดับตกแต่งรายละเอียดต่างๆ ให้เกิดความสวยงามนะครับ เป็นงานที่ต้องใช้ความปราณีตและก็ช่างผู้เชี่ยวชาญในการตกแต่งนะครับ เพราะว่ารูปการ์ตูนเทวดานางฟ้าต่างๆ ที่สวยงามช่างจากเพชรบุรีบ้าง และก็จากที่ต่างๆบ้าง มาสร้างสรรค์งานให้เกิดขึ้นครับ นี่เป็นพระอุโบสถที่เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ผู้คนจากทั่วสารทิศมาชมที่นี่กันครับ เดี๋ยวผมพาพี่ๆทุกท่านเข้าไปภายในพระอุโบสถนะครับ ไปกราบพระก่อนเป็นอันดับแรกครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปชมจุดอื่นกันต่อนะครับด้านในนี้งดงามมากครับ หลวงพ่อสุโขทัยอายุมากกว่า เจ็ดร้อย ปีนะครับ งดงามมากๆ ภายในก็มีการตกแต่งด้วยกระเบื้องเคลือบเบญจรงค์นะครับ เครื่องถ้วยนะฮะ เบญจรงค์นะครับ ทำเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วมาประดับสวยงามมาก และสิ่งที่นำมาตกแต่งภายในนอกจาก เครื่องถ้วยเบญจรงค์แล้วก็จะมีหินนะครับ หินสีต่างๆนำมาประดับเข้าด้วยกัน สวยงามมากครับ ชาวต่างชาติมาเห็นแล้วตะลึงทุกคนนะเพราะว่าเป็นงานศิลปะปูนปั้น ที่มีมิติมากและก็สวยงามมากๆเรื่องราวต่างๆที่อยู่ด้านในนี้ล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาทั้งหมดนะครับ สวยงามมากๆครับ งาน ประดับ งดงามจริงๆครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านนอกกันต่อนะครับ ด้านนอกก่อนเข้าไปภายในพระอุโบสถนี้โดดเด่นงดงามเป็นอย่างมากครับ สวยงามจริงๆครับอยากให้มา ชมกันนะฮะมาขอพรมากราบไหว้บูชามาทำบุญนะฮะ ที่นี่ ชาวต่างชาติกำลังเป็นที่นิยมของชาวต่างชาติเป็นอย่างมากนะครับ งานศิลปะต่างๆนี้เลื่องลือเลยครับเป็นงาน ที่ไม่เหมือนใครนะเป็นงานปูนปั้น ส่วนร่วมสมัยครับ สวยงามจริงๆครับ ด้านหน้าพระอุโบสถนะครับ มีการ ประดับตกแต่งนะครับ เหล่าบรรดาเทวดานางฟ้าต่างๆ เยอะแยะเลยครับแล้วก็สวยงามมากๆนะครับ สวยงามจริงแล้วก็ มี เหล่าบรรดาตัวการ์ตูน ในเทพนิยาย เยอะแยะเลยครับอยากให้มาชมกัน สวยๆทั้งนั้น จะได้ยินเสียงนกนะ เป็นนกพิราบนะครับมาเกาะอยู่บริเวณ หลังคาพระอุโบสถ สวยงามมากครับ ชาวต่างชาติมาเนี่ยตะลึงกันทุกคนครับ ไม่เคยเห็นงานศิลปะแบบนี้ นะครับ มี ที่เมืองไทยและเมืองไทยก็น่าจะมีที่เดียวนี้แหละครับ ที่ อุโบสถสร้างแบบนี้นะครับ เรียกว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกก็น่าจะว่าได้ครับ สวยจริงๆ ใช้เครื่องถ้วยเบญจรงค์นะครับ มาประดับ และไม่มีไม่มีการใช้สีนะฮะ ทุกสิ่งล้วน แต่เป็น ปูน ปูนที่ใช้สมัยก่อน สมัยก่อนนะฮะก็ใช้ปูนแบบนี้ครับ ปูนปั้นเป็นปูนขาว เป็นปูนเฉพาะเลยฮะ ถามพี่ๆช่างเขาดูเขาบอกว่าไม่ไม่ไม่มีการ ผสมสีหรือว่าการใช้สี เคมีสารเคมีใดๆมาช่วยเลยนะครับ เป็นปูนสมัยเก่าๆ สมัยช่างเพชรบุรีที่เขา สร้างงานกัน สวยงามมากครับ เป็นงานที่ไม่เหมือนใครเลยจริงๆนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นด้านหลังพระอุโบสถนะครับ มีการนำแผงนะครับ ทำรั้วเพื่อ ที่จะไม่ให้นักท่องเที่ยว จับ จับงานนะครับ ชิ้นงานเพราะว่าจะเกิดความเสียหายนะ มาครั้งก่อนยังไม่มีนะครับ มาครั้งนี้มีแล้วนะครับ เพราะว่านักนักท่องเที่ยว เริ่มมาเยอะครับ ก็อยากสัมผัส ของจริงๆนะฮะว่าเป็นยังไงอยากสัมผัสนะครับ ผมเห็นหลายคนเลยว่าเอานิ้วจิ้มนะฮะ อยากสัมผัสว่าเอองานนี้สร้างยังไงเนาะถึงได้สวยขนาดนี้ สวยจริงครับ อยากให้ได้มาชม มีเทวดานางฟ้า ในเทพนิยายนะ มีตัวการ์ตูนที่เด็กๆรู้จัก เป็นการดึงดูดให้เด็กเข้ามา เข้าวัดครับ มาเที่ยวชมมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ เป็นความคิดที่ดีครับ ไปดูด้านหลังหน่อยนะ ด้านหลังนี้สวยงามมากครับ เราจะเห็นมิติของงานนะ เป็นงาน ขึ้นรูปนะครับ สวยงามมากครับ ด้านข้างก็มี ตัวการ์ตูนนะ ที่เด็กๆรู้จักเหล่าบรรดาฮีโร่ทั้งหลายนะครับ นี่เป็นประตูด้านหลังพระอุโบสถนะครับ เป็นโลหะ ตัวการ์ตูน ที่เด็กๆรู้จักเยอะเลยครับ นู้นด้านบนนะครับเยอะเลย งดงามมาก พาน้องๆพาลูกๆพาเด็กๆมา มาชมได้นะครับอยู่ไม่ไกลพระรามสามซอยสามสิบครับ ตรงนี้เป็นซุปเปอร์แมนนะครับ สวยงามมาก งานศิลปะร่วมสมัยครับ นี่คือพระอุโบสถนะครับสร้างแล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้นักท่องเที่ยว ได้เข้ามาชม ส่วนด้านขวามือ เป็น วิหารครับที่กำลังมีการก่อสร้างอย่างที่ผมได้บอกไปเดี๋ยวดูด้านด้านข้างก่อนที่มีการประดับตกแต่ง เรียบร้อยแล้วนะครับสวยงามมาก ก็จะมีแต่แต่บริเวณฐานด้านล่างที่ยังไม่ได้ นำ ตัวการ์ตูน ต่างๆมาประดับนะครับ งานสวยงานตรงนี้เป็นงานละเอียดมากๆนะครับ อยากให้พี่ๆได้ชมนะ ส่วนนี้นะครับก็คือนำ นำเอา ถ้วยเบญจรงค์ครับมาทำให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วก็นำมาประดับ นะครับแปะลงไป สีสันของกระเบื้อง เครื่องเบญจรงค์ สีต่างๆก็จะทำให้เกิดมิติความสวยงามครับ สวยมากเป็นงาน ปูนปั้นปั้นมือครับเดี๋ยวผมจะพาไปไปชม สดๆเลยนะการปั้นปูนขึ้นรูป งานยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ก็จะมีนกนะ นกก็จะมาจับแล้วก็ขี้ใส่ จะต้องมีการ กลับมาดูแลอีกครั้งหนึ่งครับ กลับมาเก็บงานอีกครั้งหนึ่ง สวยงามมากครับ ตัวการ์ตูนมีชีวิตชีวามากๆ นักท่องเที่ยวเริ่มทยอยมาแล้วครับ มีเด็กๆน้องๆเข้ามาชมด้วย เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมภายใน พระวิหารนะครับ ที่กำลังมีการก่อสร้างอยู่ ด้านในเป็นหลวงพ่อเพชรนะครับ สวยงามมากหลวงพ่อเพชรนะ ด้านข้างนี้ก็มี เทวดานางฟ้านะครับ อยู่หลายรอบเลย สวยมากครับ ยัง ยังไม่เสร็จนะครับ ยังงดงามตระการตาขนาดนี้ ดูด้านบนนะครับ ด้านบนเพดานนะ สวยมาก เป็นสีฟ้านะ สีฟ้าสีขาว สวยมาก ดูด้านข้างนี้ครับ ด้านข้างนี้ก็สวยมากครับ สวยจริงๆครับ ยังไม่เสร็จเลยนะ ดูงาน ที่ พี่ๆเขาสร้างกัน ดูงานที่เขาทำนะครับ โอ้ สวยจริงครับ สวยจริงๆเลย ตรงนี้พี่เขาก็กำลัง ทำหุ่นอยู่นะครับ ขออนุญาตพี่นะครับ สวยมาก ตอนนี้กำลังทำ ในส่วนของน่าจะเป็นกางเกงครับ สวยมากครับ ด้านบนพี่ๆก็กำลังทำงานกันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านนอกครับ ด้านนอกนี่ พี่ๆเขากำลังเร่งมือกันอยู่เลย งานจะสวยงามได้ต้องลีลาแบบนี้นะครับ เป็นงานที่ ต้องนอนทำด้วยครับ ถึงจะสำเร็จนะ สวยมาก งานที่พี่เขาทำอยู่ก็เป็นงานส่วนนี้ครับ ที่แล้วเสร็จแล้ว ตอนนี้มีการประดับหินอยู่นะครับ ประดับหินแบบประดับลูกแก้วใช่ไหมครับ ใช้เวลานานไหมครับ แต่ละต้น
นานเป็นเดือนครับ
ต้นหนึ่งใช่ไหมฮะเดือนหนึ่งโอ้โห
เดือนกว่าด้วยครับ
และกี่ต้นครับในนี้
ก็หกต้นครับ
หกต้นนี่ใช้เวลาหกเดือน <laughs> ใช้เวลาใช้เวลาหกเดือนนะครับ เสาเสาหนึ่งต้น คิดดูครับว่างานจะต้องละเอียดแค่ไหนครับ วันก่อนผมมาพี่เขายังนั่งส่วนบนอยู่เลยนะเนี่ยตรงนี้ครับ ยังทำตรงนี้อยู่เลย วันนี้ มาตรงนี้แหละครับ หนึ่งเดือนครับหนึ่งต้น <laughs> สุดยอดครับ ต้องฟังจากปากพี่ช่างนะ ถ้าไม่ฟังจากปากพี่ช่างเราจะไม่รู้เลยครับว่า งานทำยากเย็นแค่ไหนครับ ต้องใจเย็นครับ ใจร้อนไม่ได้ สุดยอดครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ งดงามนะครับ เสาแต่ละต้นเหมือนพี่ก็บอกอะใช้เวลาหนึ่งหนึ่งเดือน หนึ่งต้นนะครับหกต้นก็หกเดือนครับ สวยงามจริงๆ นี่คือสิ่งที่นำมาประดับนะครับ ก็มีหินใช่ไหมครับพี่ เป็นหินนะ แล้วก็มีอะไรนะ
พลอยค่ะ
มีพลอยด้วย แล้วก็เครื่องถ้วยเบญจรงค์ใช่ไหม หินสีเนาะ เป็นพลอย อ๋อ เป็นพลอย เนี่ยนำมาประดับครับ โอ้ยสวยมาก ไม่เห็นกับตาก็จะไม่รู้นะครับว่า งานแบบนี้ทำยังไงครับ ผมก็เพิ่งได้มาเห็นเนี่ยครับ สุดยอดมากครับ ไปเดี๋ยวผมพาพี่ไปชมจุดอื่นกันต่อนะพี่ๆ เอฟ ซี นะ นู้นยังมีตรงนี้อีก ตรงนี้เมื่อวานก่อนมาก็ยังอยู่ตรงนี้ครับ ยังไม่ไปไหน เพราะว่างานทำยาก เป็นงานที่ทำแล้วมีความสุขมาก เพราะว่าทำไปแล้วก็ ฟังนิยายไปด้วย <laughs> ไม่ต้องรีบครับ เพราะรีบไม่ได้ งานพวกนี้ต้อง มี มันเป็นงานศิลปะ ต้องมีอรรถรสมีอารมณ์ในการ ในการสร้างสรรค์นะครับ ถ้าใจร้อนอารมณ์เสียไม่ได้เลย จะทำให้งานเสียไปด้วย ส่วนพี่อีกสองคนอยู่ด้านบนนะครับ ใครดูคลิปที่แล้วก็จะเห็นว่า พี่สองคนแต่ก่อนนี้อยู่ตรงกลางเสานะฮะ ตอนนี้ขึ้นไปอยู่ด้านบนแล้วครับ สวยมาก ต้องบอกตรงๆเลยสวยจริงๆ ต้องมาเห็นนะครับ ส่วนนี้ก็คือส่วนของวิหารนะครับ โบสถ์สามร้อยล้าน รวมถึง ตัวพระ วิหารเองด้วยนะครับ ทั้งสอง สามร้อยล้านนี้ ก็ พระอุโบสถ และก็พระวิหารรวมกัน ถึงจะได้งานแบบนี้นะครับ เนี่ยงานที่ผมลงไปให้ดูแล้วครับ ผู้ชมเยอะแยะมากมายชอบมากตัวการ์ตูนตัวน้อยๆเนี่ยครับ ส่วนด้านบนหลังคาของพระวิหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีการนำ บุคคลสำคัญต่างๆ ของคนจีนนะครับ มีพระถังซัมจั๋งมีไซอิ๋วอยู่ด้านบนด้วยนะครับ ผนังด้านนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เหลือแต่ ช่องหน้าต่างครับ แล้วก็ส่วนฐานของพระวิหารที่ยังไม่แล้วเสร็จ อยากเชิญชวน พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มา ชมกัน มาทำบุญกันที่วัดปริวาสราชสงคราม และจะไม่ผิดหวังครับ มาร่วมทำบุญ เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์ นะครับ บำรุงพระพุทธศาสนา ให้สืบต่อไปให้ลูกให้หลาน ได้ชมกันครับ งานศิลปะ แต่ละที่ก็แตกต่างกันออกไปครับ ถ้าไม่มีความแตกต่างก็ไม่มีงานสร้างสรรค์ครับ พี่ๆทุกท่านทุกคนครับ หลักสำคัญใจความสำคัญของพระพุทธศาสนาก็คือ หลักคำสอนของ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ มีนักท่องเที่ยวก็มาชมกันนะครับ อยู่ไม่ไกลพบพระรามสามซอยสามสิบนะครับ เดินทางสะดวกมากอยู่ริมถนนเลย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เป็น อีกด้านหนึ่ง ก็ติดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เดินทางสะดวกมาก สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชม ผิดพลาดประการใดกราบขออภัย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ